นี่เพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาทำขนมปังสับปะรดสูตรโฮมเมดกันค่ะ นี่เป็นลายดอกไม้แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมค่ะ วันนี้มาม่าจะมาแชร์สูตรและวิธีการทำขนมปังไส้สับปะรดค่ะ โดยวันนี้เราจะทำเป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรนวดมือค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆ ใช้วิธีการนวดไม่นานนะคะ ทำออกมาขนมปังนุ่มไส้หอมๆ อร่อยกลิ่นสับปะรดแบบนี้นะคะ วิธีการทำง่ายมากๆค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ในส่วนของไส้สับปะรดเนี่ย มาม่าเคยทำคลิปลงไว้ให้แล้วนะคะ เป็นสับปะรดกวนเองแบบง่ายๆ ก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ วัตถุดิบเพิ่มเติมอย่างอื่นก็จะมีอย่างเช่นแป้งขนมปัง แป้งเค้ก น้ำตาลทราย นมผง เกลือป่น ไข่นะคะ แล้วก็นมสด ยีสต์ เนยเค็ม แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเนี่ยเราจะใช้เป็นนมอุ่นนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เราจะนำน้ำตาลทราย หกสิบ กรัมนะคะ ลงไปคนผสมให้น้ำตาลเริ่มละลาย จากนั้นเติมกลิ่นวานิลาลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคนผสมเล็กน้อยนะคะ มาม่าก็จะเติมยีสต์ลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมเข้ากันเล็กน้อย จากนั้นเราจะพักให้ยีสต์ทำงานสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ ในขั้นตอนต่อมาเราเตรียมโถผสมค่ะ นำแป้งขนมปัง สองร้อยห้าสิบ กรัม แป้งเค้ก ห้าสิบ กรัม แล้วก็ตามด้วยนมผง สิบห้า กรัม นมผงเนี่ยจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะคะ จากนั้นเติมเกลือป่นลงไปค่ะ อีกประมาณครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากันพอเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ทำหลุมตรงกลางเอาไว้ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำนมที่เราผสมยีสต์แล้วก็น้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเราจะเติมไข่ไก่ลงไปอีกหนึ่งฟองค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเริ่มใช้พายนะคะ คนผสมให้เข้ากันเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งและน้ำนะคะ หรือส่วนผสมทุกอย่างนี่จะเริ่มเข้ากันค่ะ จนจับตัวกันเป็นก้อนพอส่วนผสมเริ่มจับตัวกันนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มใช้มือนวดผสมนะคะ คลุกๆไปเรื่อยๆค่ะ โดยสูตรนี้เพื่อนๆสามารถใช้เป็นวิธีการนวดด้วยเครื่องก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะพอส่วนผสมเริ่มเข้ากันค่ะ เราก็จะนำเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ประมาณ ห้าสิบ กรัม โดยที่เราจะทำให้เขาเนียนนิ่มก่อนนะคะ โดยในขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่เนยเนี่ยถ้าเกิดเป็นเนยเค็มนะคะ ก็ให้ใช้ปริมาณเท่าเดิมเลยนะคะ ในส่วนของเกลือ หรือถ้าเป็นเนยจืดนะคะ ก็สามารถปรับเกลือเพิ่มลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนวดนวดนะคะ โดยมาม่าจะใช้วิธีการนวดเนี่ยกดแบบนี้นะคะ คลุกผสมไปเรื่อยๆจนกว่าส่วนผสมของเราเนี่ยจะติดโถได้น้อยลงค่ะ ส่วนผสมของเรานี่ก็จะมีความเหลวประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมานวดบนพื้นต่อกันนะคะ นี่นะคะ วิธีการนวดของมาม่าก็จะใช้วิธีการนวดนวดกดๆประมาณนี้ค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ห้า นาทีค่ะ สังเกตดูว่าพอเรานวดไปเรื่อยๆเนี่ย ส่วนผสมของเราตัวแป้งนี่เขาก็จะไม่ค่อยติดโต๊ะนะคะ แป้งของเราก็จะมีความนุ่มประมาณนี้ค่ะ มาม่าจะไม่เอาแบบเนียนมากนะคะ เราก็จะรวบให้เป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปใส่ภาชนะใบเดิมนะคะ แล้วก็ทำการพักแป้งสักประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ โดยที่ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าแป้งเราขึ้นฟูเป็น สอง เท่าก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เพราะว่าทางนี้ทางนั้นนี่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็ความร้อนด้วยนะคะ หลังจากที่มาม่าพักไปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แป้งของเราก็ขึ้นฟูแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำขึ้นเลยนะคะ เราก็จะนำมาแบ่งกันเป็นก้อนๆกันค่ะ ก่อนจะนำไปแบ่งเป็นก้อนรวบให้เป็นก้อนกลมๆก่อนนะคะ กดให้แบนเล็กน้อยค่ะ เพื่อง่ายต่อการตัดนะคะ จากนั้นเราจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สิบสอง ก้อนค่ะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นก้อนละเท่าๆกันนะคะ โดยจะใช้วิธีการนำไปชั่งก็ได้ค่ะ หลังจากตัดแบ่งออกมาเป็นก้อนละเท่าๆกันทั้งหมด สิบสอง ก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำมารวบนะคะ ให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วก็คลึงให้เป็นก้อนกลมๆประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะพักแป้งอีกสักครู่หนึ่งนะคะ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ อย่าลืมนำภาชนะหาผ้าหรือพลาสติกแรปก็ได้นะคะ มาคลุมเอาไว้ค่ะ ในระหว่างนี้มาม่าก็นำไส้สับปะรดเนี่ยไปปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ก้อนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ พอพักแป้งครบเวลาแล้วเราก็จะนำแป้งเนี่ยมาแผ่ขยายด้วยมือแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ให้เป็นแผ่นกลมๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนำไส้สับปะรดใส่ลงไปแล้วก็กดให้แบนเล็กน้อย ประมาณนี้แล้วก็รวบแป้งของเราเนี่ยจับเข้าหากันได้เลยนะคะ ปิดให้สนิทค่ะ พอปิดสนิทดีแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านค่ะ แผ่ขยายแป้งเล็กน้อยประมาณนี้นะคะ ให้มีขนาดพอประมาณค่ะ ถ้ามีไส้นะคะที่เล็ดลอดออกมาก็ให้เพื่อนๆปิดให้สนิทนะคะ จากนั้นเราจะนำกรรไกรค่ะ มาตัดตรงขอบของขนมปังนะคะ ให้เป็นแฉกประมาณ ห้า แฉกค่ะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เป็นรูปดอกไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะทำให้ดูแบบเร็วๆอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นรูปดอกไม้น่ารักน่ารักเลยนะคะ จากนั้นเราจะนำใส่ถาดเอาไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำการพักแป้งอีกสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากพักแป้งจนครบเวลานะคะ ขนมปังของเราก็จะขึ้นฟูประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ เราจะนำเอาส่วนของนี่นะคะ เป็นไข่แดงนะคะ หนึ่งฟอง แล้วก็ตามด้วยนมสดรสจืดสักประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ โดยในส่วนนี้นี่เพื่อนๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราจะนำมาทาบนหน้าขนมปังค่ะ นี่นะคะ มาม่าก็จะทาให้ทั่วๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อเพิ่มให้ขนมปังของเราเนี่ยมีสีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นหลังจากที่อบเสร็จแล้วค่ะ ทาส่วนของไข่เสร็จเรียบร้อยเตรียมงาดำแล้วก็งาขาวเพื่อตกแต่งนะคะ ให้เป็นเกสรดอกไม้ค่ะ โดยในส่วนของงาดำงาขาวเนี่ยที่ตกแต่งนะคะ เพื่อนๆจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีนะคะ แต่ถ้าอยากให้สวยงามก็สามารถใส่เพิ่มลงไป แล้วก็ทำให้ขนมปังของเราเนี่ยมีกลิ่นหอม แล้วก็ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปอบนะคะ ด้วยอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาประมาณ สิบห้า นาที หรือ สามร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์นะคะ หรือให้สังเกตขนมปังดูนะคะว่า หน้าขนมปังของเราเนี่ยสุกใช้ได้แล้วหรือยังนะคะ สังเกตสีให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่าขนาดของเตาอบแต่ละบ้านนี่จะมีความร้อนความใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะได้ขนมปังน่าทานน่าทานแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆดูสีสันสวยงามน่าทานดูกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ขนมปังไส้สับปะรดรูปดอกไม้ของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมทานค่ะ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะที่มาม่าเลิฟๆเลยนะคะ มาม่าชอบทานขนมปังไส้สับปะรดนะคะ ยังไงได้สูตรนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ วิธีการทำง่ายๆรสชาติหอมอร่อยนะคะ เคี้ยวเพลินมากๆ หรือจะทำเป็นของฝันของฝากก็ได้นะคะ ยังไงนะคะ ถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเมนูของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ